For the car enthusiast, this is car mecca. Not at SEMA launching your marketing initiatives for the year, you're too late. Everything that we do isn't about you know, what, what you should do, it's what you can do. There's no better example of that than right here at SEMA. The cutting edge of technology is here at SEMA and that's why we're here. important For us to be here to showcase our products, but more importantly, for other executives in the auto industry to see us, to understand our products. This is the pinnacle. It's like getting to the Super Bowl in this space. You know, the priority here is to, you know, to see what's out there and revolutionize the UK car market. Million dollar deals are done here. Hell, billion dollar deals are done here. It's more than a lifestyle, it's an obsession. If you're into motorsports, you don't miss this show. The adrenaline is up here. We're having fun, and we'll see you soon. definitely is a sort of open platform for networking and hell, I pick up a lot of work every time I come here. So this is our first year. You know, this is the main stage for all the industry powerhouses. We got to be a part of it. We want to play the game. It's about making the connections and really getting the brand out there. The newest companies that sometimes are nobodies and go to be big companies. This is where you learn about it. And for me, it's looking at what I can sell or what I can make my customers happy with because they're buying it from people. They may not be buying it from me, and that's why I'm here to figure out what I can do to help my business. Whether it be a zip tie your wheels, anything for a vehicle. They are here this week. To be able to come here, talk to decision makers, work with companies like I've just done. That's the sort of stuff that money can't buy. If you're not at SEMA, you missed the party of the year. It's, it's bananas, it's something to see. ฉันคิดมากคือมีเวลาทำรถจริงๆเนี่ยประมาณ3อาทิตย์คุณจะบ้า3อาทิตย์สอาทิตย์ ใส่โป่งทำสีสามนาทีอ๋อลืมไปคุณมีอู่สีของตัวเองนี่แต่มันก็มันก็ถือว่าบีบบีบบีบบังคับมากอืมใช่ครับบีบบังคับมากด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมของชุดคูลาแค้นด้วยก็คือคูลาแค้นกับกับกาลาโดเนี่ยมันออกมาพร้อมๆกันคู่กันเลยใช่ใช่ใช่เขาบีบมังคับให้เราเหมือนคนอื่นไหมไม่ครับไม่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 เหมือนไม่เหมือนส่งแต่กล่องกระดาษมาใช่แล้วก็แล้ก็ไลน์คุยกันอะไไรลน์แมนนวลมาใช่ลายรูปส่งมาใช่ใช่ใช่แล้วก็ทำใช่ครับย้อนกลับไปหน่อยครับ งานซีมาถือว่าเป็นงานระดับระดับเวิร์คคาร์สสำหรับรถคัสตอมคาร์เป็นเกี่ยรกับมอเตอร์สปอร์ตนะใช่ครับถ้าเป็นเมืองไทยครับออย่างงานมมเตอร์โชว์ของบ้านเราอยากจะเอารถโชว์หนึ่งคันไปโชว์ในมมเตอร์โชว์มัใช่เรื่องยากนะครับผมแค่บอกว่าผมจะไปบางทีผู้จัดมีเวลามีสล็อตให้เราไปเราก็ไปแต่การที่คุณกู๊ดจะเอา l ร m เบอร์กินีไปโชว์ในซีมามันเหมือนคนไทยไหมครับที่กูขี่ไป จอดมีสล็อตให้แล้วก็ขึ้นโชว์อย่างนั้นป่ะไม่ไม่ไม่มันลําบากมากมันยังไงมันมําบากยังไงมันรถยังไงคือบอกก่อนว่าเราทํารถซิ่งมาเนี่ยตั้งแต่เปิดอู่สีมาเนี่ยครับก็คือเราทํารถบ้านแต่ก็จะทํารถซิ่งของพวกกันเองรถเราเองด้วยเลยด้วยเนี่ยซีมาเนี่ยเราอยากไปมาตั้งแต่ปี2012อแล้วง่ายง่ายคือใครอยู่แต่งรถเนี่ยก็อยากเอารถไปซีมา มันมีอยู่2องานในโลกที่คนอยากไปหนึ่งโตเกียวโตซาลอนสองคือซีมาโชบนโลกใบนี้มีอยู่แค่นี้แหละใช่่ทีนี้เนี่ยทุกปีเราก็พยายามจะไปตลอดแต่ว่าซีมาเนี่ยมันไปยากมากนะครับคือผมบอกงี้คือถ้าบอกว่าบ้านกายแคลิฟอร์เนียแล้วไปรัสเวกาดกลายที่มีปัญหากับผมเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยวนะอันนั้นยังไงก็ต้องไปแล้วคนเขามาแบบทั่วร์สารที่คือซีมาเนี่ยบูธค่าเช่าเนี่ยตอนนี้ผมว่าเป็นเอ็กซิบิชันที่ เกี่ยวกับรถที่แพงที่สุดนะครับอ,อย่างบูตโตโยที่ผมอยู่เนี่ยตกวันประมาณ3มล้านค่าเช่านะวันละ3มล้านบาทไม่หนุกค่าตกแต่งงานมีอีกี่วันธรเวลาสิบานี5้าวันกูตายแล้วใช่คือชี้ที่ถูกที่สุดของทีม่าเนี่ยตารางเมตรละสี่หมื่นต่อวัน้าย <Why? S 1> ใช่ครับแพงมากแล้วมันแบบมันคนที่เขาเช่าที่ไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะเลือกแต่รถที่มันจิ๊ดจ,จ,จีจริงๆ ถ้าไม่จีถ้าไม่พีคเขาก็ไม่เอาไปโชว์ใช่เพราะว่าเขาจ่ายฟังมาแล้วแล้วต้องเป็นนิวด้วยนะต้องเป็นมิวดีสก็คือแบบไม่ใช่เอารถของปีที่แล้วมาเจาะอีกใช่ใช่ใ่มันต้องเป็นรถอัปเดตของปีนะใช่ครับใช่ครับแล้วคุณคุณดได้ไปจอดใช่ใช่ดกัะใครโตโยคือโตโยใช่มีบุ๊ที่จะต้องผสมพันยางอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับแล้วก็จิ้มไปที่รถคุณใช่ครับก็คือเราคุยกันมาเนี่ยจริงๆเนี่ยโตโยเนี่ยผมก็คุยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทำรถก็เสร็จแล้วอือ บูธที่เป็นบูธใหญ่ๆใช่เช่นยางโตโยนิโตะนะครับหรือว่าแอลเล็กหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะเลือกรถกันวินาทีสุดท้ายผมบอกเลยงานที่เขาเต็มคือรถคุณเสร็จก่อนหน้านี้ก่อนปีหนึ่งคือยังไม่ใช่ท่าลิมเปตตี้ใช่ยังเป็นท่ารถคัสตอมลัมเบอร์ตินีปกติใช่ก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับพออีกปีหนึ่งเป็นลิมเปตตี้วินาทีสุดท้ายโทรศัพท์จากโตโยท้ายังเขาก็มาคือเราต้องคุยยันก่อนแล้วว่าเราอยู่ในกลุ่มแคนดิเดตของ ผู้ถูกเลือกใช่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 แต่เขาอาจจะไม่เลือกก็ได้ร้อยคันที่ตั้งไว้ก็ต้องมีบุญมีกรรมอะไรกันมาได้ใจก็ถือว่ามีบุญใช่ใช่แล้วคุณก็เป็นคนมีบุญใช่ครับได้เอารถไปโชว์ใช่เสียงตอบรับเป็นยังไงดีครับดีก็ภูมิใจเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาตอบรับกันวันที่สามก่อนจีนมากอีกสามวันก่อนถึงงานก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าอ่าอ่าอ่าได้เพราะว่าผู้จัดการของโตโยเนี่ยเขาก็ จะส่งรูปกับเราทุกวันรถมึงถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วทันไหมแต่ก็ยังไม่ได้คําตอบคือเขาต้องการถามอย่างเดียวใช่ว่าทันไหมถึงไหนทันไหมถึงไหนแล้วระหว่างนี้เนี่ยก็ต้องห้ามโพสต์รูปใน Facebook ในอะไรทั้งสิ้นเฮ้ยนี่เรื่องจริงเหรออันนี้เรื่องจริงถ้าเกิดมีรูปหลุดในอินสตาแกรมเฟซบุ๊กคือไม่ต้องไปซีมาเลยแค่เป็นรูปตอนที่เรากำลังแบบกำลังสร้างก็ไม่ได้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 คือองเป็นซีเรีเลยใช่คือเปิดตุ้มเฮ้ ไม่เคยเห็นเลยล่ะใช่ใช่อย่างนั้นเลยอย่างนั้นได้ไปจอดเสียงต้อนรับเป็นถือว่าสุดยอดเลยดีดคันเดียวในงานเพราะเป็นไกด์ยอดลิมิตีวอล์กสองคันครับมีของคาโกะใหม่คันหนึ่งว้าวแดงจริก็ถือว่าเป็นรถสำนักก็ไม่นับล่ะเขาคงไปจอดบูตต์ดับแต่ของคุณคือคันแรกและคันเดียวบนโลกใบนี้ที่เป็นของณเวลานั้นของลูกค้าปกติใช่ครับโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอใช่ใช่ฝรั่งกี๊ก้าคือฮะก็คนขอซื้อรถทั้งงานครับ ผู้เป็นเล่นจริงครับ,รบขอซื้อรถต่อทางงานคือเดินมาถามเจ้าของคือใครใช่ครับคือจีม่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือผมเลียงโก้นโต้งงี้คนที่เขาไปงานจีม่าเนี่ยบางคนเขาก็เช่าที่ไปเองเพื่อที่เขาจะไปขายของอย่างบางสำนักเนี่ยคือเขาปั้นอะไรมายอย่างเงี้ยยังมีสำนักหนึ่งชื่อไวด์บอดี้คิงก็จะปั้นโคเวตซีเจ <C 7 S 3> ็ดนะครับสิงเล่เขาปั้นไปเขาไปโชว์ในงานเนี่ยมีคนมาซื้อทีสองคันสั่งจากดูไป อย่างเงี้ยชีวิตเขาก็เปลี่ยนเข้าใจไหม